เจ้าตัวนี้คือเจ้าตัวพัดลมแคมปิ้งของทาง Tigon นะครับ พัดลมแคมปิ้งตัวนี้หน้าใบพัดพัดลมมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ใบพัดพัดลมขนาด สิบสอง นิ้ว ส่วนหน้าโคมจะอยู่ที่ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ความสูงผมวัดความสูงให้นะ สิบสาม เซนนะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า นิ้วนะ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมาก ไปพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็นแจ็คแบบ เอ็ม ที นะครับ แรงดันไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะ ก็เป็นพัดลมแบบแคมปิ้งพกพาไปได้แบบในที่ต่างๆ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลย ปุ่มเปิดที่ตำแหน่งนี้ อันนี้คือแรงแรงลมที่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อันนี้ตั้ง หนึ่ง ชั่วโมง ตั้ง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงปิด ปิดอัตโนมัตินะ อันนี้คือไม่ตั้งเลย ไฟมันจะปิดแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับสายได้ นี่ เขาก็จะหมุนสายของเขาซ้ายขวาเอง น่าจะประมาณสักเอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะ โดยประมาณนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาสำหรับแรงลม แรงลมนี่ทำได้ดีเลย คือแรงดีจริง เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวพัดลมของทาง Tigon ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อน นะ เสียงมันดังไป มันจะไม่ได้ ปิด นะแบบนี้ เจ้าตัวนี้คือพัดลม Tigon ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ ตัวเก่าของเขาจะเป็นสีนี้ นี่สีนี้ สีนี้คือตัวเก่า ส่วนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือตัวใหม่ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายๆกัน ไซส์ทุกอย่างคล้ายกันหมดเลย เผื่อใครต้องได้ใช้งานครับ ผมบอกเลยว่าแรงลมอ่ะดีจริง จำเลย เผื่อใครต้องได้ใช้งานครับ พัดลม Tigon ตัวนี้ครับ แรงดีจริง แล้วก็ใช้งานดีจริงด้วย ขอบคุณครับ